เรา
ร้อยงวดไม่พลาด
เลขที่บอกงวดนี่
อืม
เข้ามาแล้วร้อยงวดบ่เคยพลาด
บ่เคยพลาด
อืม สิพลาดงวดที่ร้อยหนึ่งนี่บ่หรือจังได
<laughs> มันบ่ได้ตัวกันเด้ สิบอกตัวเด่นพร้อมไปวิ่ง ได้อยู่บ่เรียกวิ่งอ่ะ
บ่ โอ้ยอยากได้อยู่
ศูนย์ศูนย์หกเก้าเรียกมันลอยตัวพุ่นเนี่ยคันบ่บอกหลักจ้างก็สิบ่ถือ
แม่นคันคันว่ามีตัวเน้นแต่บ่คัดออกมามันมันก็
บ่ได้ดอก
ว่านั่นตัวสิไปซื้อ
หลวงปู่จะ สำนักไหนคันบ่บอกหลักจ้างก็สิบ่ถือ
ครับ
นี่ดีนั่นแหละเลขร้อยตัว
ครับ
เลขศูนย์ศูนย์หกเก้าเลขร้อยตัวเนาะ จ้างคันบ่บอกหลักจ้างก็สิบ่ถือ
แม่นพ่อแม่น
ไปซื้อได้แม่
บ่
ซื้อฮอด มันโคตรก็สิบ่ถือเลขเขาบอกแล้วมันดีแล้วเนาะ
อืม ครับ
เอาละ วันนี้ต่อไปเดี๋ยวจะบอก
แต่ว่างวดนี้นี่ ให้ว่าสิจับคู่แบบเน้นๆเลยบ่พ่อคัดกรองเรียบร้อยมื้ออื่นนี่เลขออกว่า
นั่น เงินบ่
มื้ออื่นล่ะเนาะ
มันคือออกเร็วแท้
ออกมื้ออื่นสี่โมงนี่ล่ะสามโมงครึ่งนี่ล่ะ
ก็จ้างหมุนคนออกก็ละอีนี่
ตกบางแรกก็มาหล่นบ่
ก็แล้ว
อืม
บ่อยาก
เออ เออเอา
มักคนมีหลายเอฟซี
อืม
มักแน่นี่ล่ะ
มักตัว
ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด ว่าเพิ่นว่างวดนี้นี่ให้เลขวิ่งพร้อม
อันนี้วิ่งพร้อม
อืม
อีแม่อยากวิ่งเขาแล้ววิ่งแม่อีแม่เฒ่าอย่างนี้ แล้วไปวิ่งน้ำมูเสีย ถ้าวิ่งอะไรมันเจ็บขา นะ
วิ่งบ่ได้วิ่งเร็วบ่ได้มันเมื่อย
เออ
มาบัดนี้เฮียนทั้งพุ่นแล้วแล้วบัดนี้เนาะ
แล้วเมื่อไรล่ะสร้าง
เฮียนแก่พุ่นแล้วสบายแล้ว
ผมมันมองอยู่หลายงานไปกับย่านพี่หลอกเว้ย
อืม
ขึ้นมา
บ่
ดังตุ้มติ้มหมากอีหยังเต็มเฮียนโลนใส่บักม่วงบักมีบัก เอ่ออีหยังเต็มโลนที่จังที่เตอมันคนมาขายเฮียนบ่ได้
บักต้องลน
บักต้องนะบักกะต้องบ่
บักต้องลน
ต้องให้กินยา เอาไปแก่คนนั้นมาเจ้านี่เป็นกระตา
แม่นบ่
บ่บ่ขาย แจกพี่น้อง
แจกอย่างเดียว
บ่บ่ขาย อยากคนคนใจบุญเนาะบักม่วงกันเอาไปแจกคนบ่ขายด้วย
ครับ
ที่รถเทียดกันไว้ เป็นสมบักม่วงเป็นดองบัก เต็มเมียน
ครับ
ถ้ากินน้ำแรงพะนะถ้ากินน้ำแรง
อืม
บ่ได้กินเอาผู้กาสวนก็ซื้อบ่บ่อยากพริกสะมังไม้บักฮู้บักหอยกินบัด
ครับ
ซื้อตึงมีแต่เพื่อเพื่อดินก็ได้
ครับ
แล้วสิว่าจังได เนาะ
ครับ
อย่างนี้บ่สิคุยดอก
ไม่บ่คุยแล้วเนาะเรื่องจริงแล้วเนาะ
มันเป็นสมบัติของแม่ผู้ขาเนี่ย
ที่เฮียนวานสนามบิน
เดี๋ยวนี้
บ่แม่นที่เฮียนเดี๋ยวนี้วานสนามบินยาวลงไปพุ่น
ใครอยู่บ่สร้างเนาะไปต่ออยู่ ไปต้องเอาแล้วพี่น้อง ยังมีสร้างจอยเลยเดี๋ยวนะ
ครับ
เอาแม่นมันก็บอกพุ่นนะ
ครับ
โอ้ยไปเบิ่งเอาห้องน้ำก็มีห้องในห้องน้ำคนไทยของสิมีหมดเฮ็ดให้
ครับ
ห้องนอนเขาเลยพิเศษไปเบิ่งเอาโลด
ครับ
นานนี้จังได๋อ่าสร้างเป็นบ่
เอาบาดนี้จ่อเข้ามาดิบาดนี้พ่อเป็นไดงวดนี่
มื่อเนี่ย
ครับวิ่งจังไดเฮ็ดจังไดมั่นใจตัวใดงวดนี้นี่คือปล่อยงวดร้อยไอ้ปล่อยสูตรร้อยงวดบ่เคยพลาด
ว่าสิว่า บ่เคยพลาดจักเทื่อ
ครับ
นี่มาหาประจำบ่เคยพลาด
ครับ ครับ
สูตรมันน่ะ
ครับ
ว่าสิไม่สอนไม่สอนโอ้ยหามไปน้อยมาสอน
เทื่อนี้คือว่าสิจับคู่ให้เลยตา
จับกูไปเลย
เนาะ
มันลำบาก
แม่น
เออ
พอสอนเมตตาน้ำบ้านแล้วโอ้ยจังได๋เลขมันปทั่วเดียวเลยจับกูให้ให้มันเสียจะแบบ
จับคู่เอาเน้นๆไปโลด
เอาโลดหาคู่นึงหรอกชื่อแน่บัวลาง
โอ้ ห้าคู่นึงบ่พ่อ
อืม
ห่วยคือแน่นอนแต่บัดนี้ฮะบัดนี้สิบ่ดังออกไปฮอดนอกจักรวาลพุ่นบ่บัดนี้
เดนมาร์กเกาหลีทั่วมาจะทุกมือเขาถือน้ำ
อืม ครับ
ถือน้ำฝากของไม่ขี้ข้านกินแล้วล่ะ
ครับ
สองทะเลทะเลพวกสวนทุเรียนก็ถูกเป็นนายฝากของมาให้
ครับ
พวกไอ้ไอ้โลพวกเฮ็ดไอ้โรงงานยาขอนแก่นก็ฝากของมาให้
ครับ
พวกสวนทุเรียนก็ฝากทุเรียนมาให้
ครับ
ฝากของทะเลปูปลานั่นเนี่ยฝากให้เด็กคือคือโอ้ยอย่าฝากมาหลาย
ครับ อืม
โอ้เรื่องเรียกว่าเนี่ย
ครับผมเอาเว้าเรื่องเลขวันนี้พ่อ
เอาที่บ่เนี่ยถ่ายเอาเด้อ
ครับผม จับโซ่รถพ่อ
บอกพี่เสีย
ห่วยบอกควายปานนั้นก็บ่ได้ยินแล้วเนาะ
อย่าปาก
บ่เอออีแม่ว่าอย่าให้เลขหลักเด้อว่าซั่น
จับคู่ให้โลดมันค่อยง่าย
ว่าไอ้
อ่าจับคู่เลยมันมัน
อีแม่ว่ามันสิวุ่นวายหลายอย่างหลายแนวว่าซั่นให้เป็นคู่ไปโลดถือก็ให้มันถือตุ้มโลด
ก็เขาสิวางสิเนาะ
วันต่อไป
พวกเอฟไลน์เนี่ย
เออ
มีคนเอาโทรมาแม่ใหญ่หนึ่งหัวดีดี
ครับ
ว่าได้เอาเลขพ่อใหญ่ไปหากินของเขาด้วยประมาณเราไม่รู้หรอก
เออ เออ
เขาบ่เสียไฟจังซี่
เออ
คือว่าปล่อยไปเลยคือปล่อยจังซี่นะ
ครับผม
อย่างให้คนหลายๆจุดของเฮาจังซี่เฮาก็มีชื่อเสียงทั่วประเทศแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
ว่านี่เอาไปเห็นนี่เอาไปต้มไปแกงออกมาเอาปลาให้คนเอาไปถวายท่านแล้วแล้วนี่ไปกินอะไร
อืม ครับผม
มีผู้หนึ่งก็บอกไปถวายไว้แล้วก็ไปแบ่งกันเขากินที่กินไปของไม่ได้กินนี่ยังว่าซั่น
อา
มันบ่แม่น
เออ ครับผม
นะจังซั่นก็บ่ถือเด้
ครับ
พ่อใหญ่เป็นคนใจบุญให้ไปแล้วคือให้
ให้แล้วคือให้เลย
แล้วที่ที่ไปแจกจ่ายกัน
ครับผม
บ่ได้รวยก็ตามบ่ได้บ่รวยก็สร้าง
ก็ โอ้ยก็
แต่มาแก้ขัดใจจดมาก็ทั่วมานี่เป็นแสนจบไปหมดแล้วนี่เป็นล้านจบไปหมดแล้ว
ครับผม
ทั่วมาบอกเลย อีแม่อีพ่อข่อยนี่เป็นแสนขอบคุณเด้อซื้อไปยืมคนมาหมื่นห้าสิเรียกตุ้มมาเดี๋ยวได้เงินแสนขึ้นมาเลยใส่นี่ใส่แล้ว
โอ้ โอ้
คนโคราช
นั่งขากล้วยแหนงเลยนั่งขากล้วยห่างเลยสบาย
นั่งก้อยก็แหนงเรา เดี๋ยวนี้สบายวันนี้สบายซื้ออยู่
ครับ
ถือฝากเงินให้ฝากอยู่
ครับ
ก็บ่ฝากหลายแล้วทีละหมื่น
ครับ
ทีละหมื่นกว่าบาทแล้วฝากมา
ครับ
จ้างแล้วก็แล้วตรวจสารผัวก็บ่มีปะนะ
อืม
เดี๋ยวให้ไปเยี่ยมเขาอยู่เสีย
ไม่โอ้ยอย่าว่าต่อไปอืม
กันบอกเรื่องเก่งซ้ำเนี่ยโอ้ยผู้ผู้สาว
ครับผม
ที่ดีตัดออกเด้อ
อืม
คือยังสิล่ะเราบอกเรื่องกันนั่นเนี่ยบ่ได้เรียนเนี่ยนี่เนาะ
โอ้ยได้กินตำบักฮ
แม่นอยู่บ่ตา
เชื่อหางว่าป้าล่ะบอกเลยเชื่อหางว่าบ่ได้บ้านดอกตัว
วงน้ำยายบ่เนาะปาน
เป็นหยังล่ะ
โอ้ยรถตำรวจมาเอาเฮียนเลย
มา
อันนี้ไปห้ามคนมาบ่เอา
อืม
เนาะอย่ามาหาเอากันไปเถอะ
ครับ
เขาชวนไปหลายแล้วบ่ไปอย่าหลงกลเขาเด็ดขาดบ่ไปนำเขาดิไปเที่ยวบ่ก็มีแม่น้องน้อยไปเที่ยวพาไปเที่ยวไปคนสวนน้ำบ่โอ้ยมันหิวนอนบ่ไปหรอก
ครับผม
หามันหายไป
เอาบาทนี่
ได้แล้วไป
ใส่ละหาคู่น่ะ
อืมตอนนั้นสอบ
หาคู่เน้น
นี่ดอกไม้เต็มเสียเสีย
ครับ
มันสิหนีไปไสบ่ย่านหรอก
ครับ
ผู้จอบก็จอบโอ้ยอย่าไปเบิ่งเถอะ
บ่ได้เด้
ไอ้ประตูนี่นะ
เออนะ
อ้าวจะกับปล่อยไปตัว
อืม
บ่อยากให้รักเล็ก
เอาแบบสบายใจรถพอ
จัดกูแล้ว
อ่าจับคู่ให้แล้วอ่ะงัดออกมาปัดโธ
ๆเออบาทนี่
่ จับคู่
คือตามที่สุด
อืม
ถือไปนั่นละตา
ซื้อมันต้องกลับจับคือคนบ่เก่งบ่ลางเด้อล่ะเราจะได้เสือ
อืม อืม
แต่บ่บอกแล้วก็ซื้อบ่เป็นจักไว้แล้วหัวนะ
ครับผมบ่ได้บ่ได้ปล่อยแม่จะมีแต่เลขจับคู่แม่
โอ้แน่นอนเลย
มีแต่เลขจับคู่กับเลขกัน
อืม
แล้วพอจับนิ่งๆเลยถือแล้วอืมนั่นละ
อืม
มึงสิหนีไปไสเดี๋ยวนี้ห่วย
บ่หนีไปไสอยู่นี่
อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในนี่ล่ะ
ล่ะอยู่ในนี่ล่ะอยู่ในกระดาษนี่ล่ะพ่อ
คันว่องไว้ป่านนั้นแล้วอยู่ในนี่แล้ว
อืมเอาบัดนี้สิไล่สู่ฟังเด้อพ่อพี่น้องเพราะว่าอันคันที่เบิ่งจังซี่ลางเที่ยอาจสิบ่ชัดเจนนะครับเลขจับคู่ตัวเน้นมีอยู่สี่หางก็มีสามแปดอันสี่แด
นี่ติ
เก้าแปดกับแปดห้ามีอยู่สี่หางแต่ว่ามีพิเศษบัดนี้พิเศษมีสี่ห้าอ่าแต่ว่าตัวกันมีอยู่อ่าตัวกันชุดตัวกันอยู่ฟังพี่นะพ่อเนาะ
เออ
ตัวกันนี่สิจุดให้สามจุดแต่ว่าตัวเน้นสิจุดให้สี่จุดว่าซั่นอ่าแต่ว่าวงทั้งตัวกันนี่มีอยู่อ่าสามห้าสามสองสามหกอ่าแต่ว่าพิเศษนี่มีอยู่แปดเจ็ดกับสี่ห้า
ไม่บอกสิ
ผมเมาถือว่าป่ะ
ถือกอยู่
ถืออยู่เนาะ
พิเศษคือแปดเจ็ดตัวเดียว
พิเศษคือแปดเจ็ด
อ๋อพิพิเศษคือแปดเจ็ดนอกนั้นกัน
นั่นนั่นกันใช่
โอ้พิเศษใช่หรอเปะ
ฝากแปดเจ็ดตัวเดียว
โอ้พิเศษที่มีอยู่แปดเจ็ดตัว
ตัว
เอา
เดียว
เดียว
วันมันสี่ห้าโอ้ขอตรวจหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
เอาไหมสั่นเอาไหม
อ่าเอาว่าไม่สั่นไป
พิเศษที่ซื้อฝากที่ซื้อพิเศษแปดเจ็ดเนี่ย
ประกาศไม่สั่นประกาศไม่
หามันมาบักสำคัญในสองตัวเนี่ย
ครับอาบัดนี้ประกาศไหมครับพ่อพี่น้องผู้ใหญ่บ้านจะประกาศแล้วนะ
อ่า
อ่าพิเศษอ่ามีแปดเจ็ดครับพิเศษเด้อตัวพิเศษอ่าเน้นตัวเดียวเลยพิเศษ
ตัวเดียวตัวเดียว นั่นนั่นเลขกัน
มีแปดเจ็ดนอกนั้นเป็นตัวกันก็มีสี่ห้าสามหกสามสองกับสามห้าคือตัวกัน
อ่า
วันต่อไป
ทางพี่คือ
ตัวจับคู่เด่นบาทนี่
แน่นอนทางพี่
จับคู่เด่นแน่นอนอืมร่างเทียก็ได้แน่นางคือกัน
เราก็จะเลยจับ
<laughs> เออ
มีจะครัวแน่นอน
มีสามแปดสี่แปดเก้าแปดแล้วก็แปดห้ามีเลขอยู่สี่คู่
นั่น
อ่าเลขแน่นอนวันต่อไป
ถือไม่ต้องซื้อกลับ
อ่าแต่ว่ากับผู้ใดที่ไปวิเคราะห์ตามจุดก็ได้อีพ่อบอกว่าคันจุดสามจุดนี่คือเป็นตัวกันคันจุดสี่จุดนี่คือเป็นตัวเต็งวันต่อไปเป็นตัวแน่นอนวันต่อไป
ซื้อตามจุด
ซื้อตามจุดรถคันจุดสี่อันให้ซื้อสี่พัน
แล้วแต่
คันจุดสามอันให้ซื้อสามพัน
จุดหาอันเสื้อหาพันหางยาวจะจุดไปตามมันเสื้อรถ
เออเอาอันนี้ก็เว้าเรียนเว้าน่วหัวมวนเนาะก็แล้วแต่ดุลพินิจพ่อพี่น้องอ่าก็คอยเบิ่งคอยแย่งไปก็พอได้ฟังอ่าอย่านั่นคักหลายเอ่ออีพ่อเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางไปแล้วพ่อพี่น้องก็ไปวิเคราะห์พินิจพิจารณาเอา
บ่แพงบ่แพงให้ไปได้ไปบอกสำนั้นก็บอกกันไป
ครับผมครับ
จะจ่ายไปเลยบ่แพงจักเม็ดเลยให้ไปเลยอยากให้เพิ่นตื่นมาทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ให้เพิ่นมีความสุขความเจริญ
ครับผม
เอออยากให้เพิ่นถือเพิ่นถือเขาก็ดีใจ
ครับผมครับ
อันเพิ่นบ่ถือเขาเจ้าก็หัวหมุดอยู่ไส
ครับผม
ซ้ำว่าเปิดล้อกันเสียเงินไม่เอานะ
ครับผมโอ้คำนี้ประทับใจมากๆอีพ่อเจ้าเว้าได้ดีมากเลยตัวนี้เนาะ
อย่าไปรอพี่น้องเสียเงินนะ
อ่า กันว่าถือซ้ำล้อพ่อพี่น้องเสียเงิน
เราก็เสียใจ
อ่า
ที่แม่ขายไก่มาซื้อกับนี่
อ่านั่นตัว
จะตรวจเพิ่น
ครับผม
จะไปตัวเพิ่นแม่ละ
บ่ว่าจะขายไก่นะไปร้อยเขาอยู่เล่าเพียงมาขาย <laughs> เนาะ
จะตัวนี้แม่เฒ่า
อืม คันเลขว่าถือกอีพอว่าจักสิไปอยู่ไสคือกันระหว่างซั่นอันนี้ก็แปลว่าคนให้นี่ก็อยากให้ถือกพอแห้ง
อยากให้ถือ
เนาะพ่อเนาะ
อยากแป้งให้ถือหมดกลุ่มมาตาคน
ครับ
บ้านสวยเฝ้าสามเฝ้าถือห้องบ่ถือจะละหัวทุกงวด
ครับผม
ไปถามมันก็รู้
ครับ
ถามมันก็รู้มีคนมาถามบอกไปแปลกกันโดยว่ามันในความมันเปิดมามาถาม
ครับ
ไปแจกหมูถือว่าบ้าน ก็มีเด้
ครับ
ที่เฮ็ดก็มีเด้
โอ้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่คือสิแรงบ่ก็ถือ
ครับ
แล้วมาบอกให้ฟัง
ครับ
ดีเต้นดองแม่ใหญ่
ครับผม
ชื่อเรียกว่าที่ขึ้นจักเที่ยก็มี
ครับ
เอาน้ำมันไปซื้อถือว่าใส่เผาสามเผา
ครับ
แล้วมาคือมือ
ครับ
แล้วมาประจำแล้วนั่นทำงานเป็นโรคพ่อ
ครับ
มาเอาไปแจกหมู่
อืมอ่ะอ่ะชัดเจนเนาะบัดนี้ก็เลขเบอร์ก็ได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ รบกวนอีพ่อซ้ำนี่ทนตัวเนาะอ่าขอบคุณอีพ่อหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครั
ขอบคุณครับ
บครับ
เอาที่จะไป หนึ่งสามเก้ายังไปซื้อด้วยกันบ่หรอก
โอ้ครับผมครับ
สามเก้าก็ยังไปซื้อสามหนึ่งก็ยังไปซื้อบ่
ครับผม
ทำไมเด้อ